แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นกิจกรรมเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน ยลวิถี ถิ่นเมืองลอง ที่ตำบลบ่อเหล็กลอง สุดประทับใจกับประวัติศาสตร์หลายร้อยปีค่ะ โดยเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 จังหวัดแพร่และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ นำโดยสิบเอกหญิงกรวรรณ สุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรม One Day Trip เส้นทางท่องเที่ยวชุมชน ยลวิถี ถิ่นเมืองลอง ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ลงพื้นที่ตำบลบ่อเหล็กลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ซึ่งจะนำหัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยว และสื่อมวลชนไปชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อนำเสนอและต่อยอดในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว โดยมีนางสาวนิตยา พงษ์พานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ กล่าวเปิดกิจกรรม หลังการกล่าวเปิดเริ่มกิจกรรมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน One Day Trip ตำบลบ่อเหล็กลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ที่หมู่บ้านชาติพันธุ์กะเหรี่ยง บ้านค้างตานะ โดยรับชมการสาธิตการทอผ้ากี่เอว ชมการสาธิตการทำขนมต้มดองก๋ง ซึ่งเป็นขนมของชนเผ่า ชมพิพิธภัณฑ์ของชนเผ่า และมีสินค้าของชนเผ่าจำหน่าย จากนั้นนายจิตติพล เอ้ยวัน นายกอบต.เหล็กลอง โบกธงปล่อยขบวนเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน One Day Trip และเดินทางไปที่วัดต้นม่วงคีรี รับฟังการบรรยายธรรมะและประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านต้นม่วง โดยอาจารย์มหาฤทธิชัย อานันโท เจ้าอาวาสวัดต้นม่วง ไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่ตะเคียนทอง สิบเอกหญิงกรวรรณ สุมมาศ วัฒนธรรมจังหวัดแพร่กล่าวว่า ขอชื่นชมเจ้าอาวาสวัดต้นม่วง มีวิสัยทัศน์ มีกุศโลบายที่ทำให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัด โดยใช้หลักบวรวัดบ้านโรงเรียน และเมื่อมีคนมาวัดยังได้ความรู้ในด้านต่างๆภายในวัดค่ะ จากนั้นคณะทั้งหมดได้เดินทางไปชมการเลี้ยงแพะและวิถีชาวเกษตรกร เดินทางไปชมหอศาสตราวุธแสนเมืองฮอม และรับฟังการบรรยายโดยคุณวงดิลก กัจจายนันท์ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมสาธิตการจักสานในชุมชน และการทำกล้วยฉาบบ้านพ่อผ่านเอ้ยวัน และเดินทางต่อไปที่เตาหลอมเหล็กบ่อเหล็กลอง ซึ่งเป็นแหล่งตีเหล็กโบราณ จากนั้นเดินทางกลับวัดบ้านนาตุ้ม ชมระฆังระเบิดประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 รับชมผาขวางเจ้าแม่จามเทวี บรรยายโดยคุณพ่ออินแปลงแสนมูล กิจกรรมตลาดขี้เมี่ยง ซึ่งเป็นตลาดของชาวบ้านในชุมชน กิจกรรมแช่มือแช่เท้า บรรยายโดยนายเสกสรรภูมิกา และนางกรวรรณสุมมาศ ขึ้นกล่าวถึงผลสัมฤทธิ์ในกิจกรรมวันนี้ จากนั้นรับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมรำดาบ ด้วยคุณวงดิลกกัจจายนันท์ระหว่างรับประทานอาหารเย็นค่ะ สำหรับโครงการนี้นางสาวเพชรวรรณ นันทสาร ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแพร่กล่าวว่า เป็นโครงการพัฒนาอัตลักษณ์วัฒนธรรมสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ กิจกรรมวิถีเมืองลอง เปิดเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน One Day Trip ในตำบลและเส้นสายลายศิลป์ถิ่นเมืองลองจังหวัดแพร่ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมของอำเภอลอง และเชื่อมโยงการท่องเที่ยววิถีชุมชน แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ ศาสนา ประเพณี วัฒนธรรมของเมืองลอง ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ
มีภาษาด้วยนะ มีด้วยนะ ครับผมเลย โอเคครับ นั่นแหละ แม่รถจากการจะได้ต่อ แม่เป็นผู้บรรยายของท่าน ไม่ค่ะที่นี่จะเป็น ไม่ใช่ ผู้บรรยายบนโลก เจ้า
เป็นแลนด์มาร์คของ เมืองแพร่ของเราในอนาคตใด ก็คือ อาจิตเจตจำนงจะมาสร้างให้กับปรากฏว่ามีคน มาฮับ ดูถูกเหยียดหยามแต่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็อดทนอดกลั้น ต้นไหนต้นนั้นเป็นชื่อว่าต้นโพและองค์สุดท้ายคือองค์แต่บ่ได้บรรลุธรรมก็มีเพราะบ่ได้ฝึกฝนนะบ่ได้ฝึกฝนสั่งสมการประพฤติปฏิบัติแต่ว่า ทานนั่นบ่สามารถทำให้เราเข้าถึงนิพพานได้นะจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้าได้แค่สวรรค์บ่สามารถดับ ความเป็นตัวตนดับ การก่อสร้างทั้งหมด เราจะต้องตกแต่งแหมก็แจ้งงบประมาณทั้ง2.5 ล้านนี่มีแล้วส่วนอื่นๆก็จ่าย
ทดสอบได้แล้วครับ ก็ พระอาจารย์ครับ ทุกฝ่ายนะครับที่ท่านได้มาในวันนี้ตำบลบ่อเหล็กลองถือโอกาสนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้เราจะ มื้อเที่ยงก็เรื่องของ อย่างพระอาจารย์ได้นำเรียนนำแจ้งขององค์พระธาตุนะครับซึ่ง ที่ตะกี้อย่างท่านวัฒนธรรมได้อู้ไว้นะครับว่าเป็นหนึ่งน่าจะพระอาจารย์นะครับซึ่ง ประวัติพระอาจารย์เนี่ยแต่ก่อนเป็นอยู่ที่ เรียนหนังสืออยู่ที่วัดปากน้ำ
ผมบังกล้อง ร้องมาดู ยกมือไหว้ก่อน เอาน้ำตั๋วก็ได้กันน้องไหม
เรียกร้องวันนี้เป็นอาหารจากผู้การนะครับ
หันปะ
หันเลข5เหรอครับ
หันเลข5
อ๋อ
เป็นเลข5
ครับ เดี๋ยวเราจะให้ปีสรัญญาเปรมทองนักท่องเที่ยวนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ครับ ก็ต้องขอ ต้อนรับนะครับ
ก็ขอ เชิญชวนนะเจ้าเข้ามาข้างในนะเจ้า
บอกว่าศูนย์มาไหนถ้าจนนี่จนอยู่แล้ว
ครับก็ต้องขอ ต้อนรับนะครับท่านกรวรรณ สุมาท่านว่าธรรมจังหวัดแพร่นะครับ นันทสารนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแพร่ นะโชคนะครับเจ้าหางานจังหวัดแพร่แล้วก็สรัญญาฟาร์มแพะนะครับโดยคุณสรัญญาเปรมทองนะครับ
ครับแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในพื้นที่เนี่ยถ้าทางเข้ามานะครับ หลายๆท่านเนี่ยของเนี่ยก็ต้องเอาเหล็กของเมืองรองเนี่ยไปบรรณาการในทางเจ้า
ท่านก็ได้เก็บรวบรวมนะครับศาสตราวุธนะครับไหว้นะครับ
ก็ ขอต้อนรับนางกรวรรณ สุ่มมาศของเจ้าใหม่เสนเมืองทอง ซึ่งเป็นเจ้านายเชียงแสนรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะอพยพมาอยู่ที่นี่ เชียงแสนแตกเมื่อปี 2347 ดังนั้นเจ้าใหม่แสนเมืองทองมาตั้งคุ้มอยู่ที่นี่ประมาณปี 2348 โดยมาตั้งคุ้มเพื่อนำชาวเชียงแสนส่วนหนึ่ง มาทำโลหกรรมหรือการตีเหล็กแล้วก็ถลุงเหล็กที่บ้านนาตุ้ม รวมทั้งเป็นช่างก็ถึงแก่พิราลัย ที่ดินก็ตกมากับทายาทสายตรง นั่นก็คืออาจารย์ภูเดชแสนสาครับ ก็เลย ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์
สอบถามได้นะคะน้องเขาอธิบายได้ค่ะ ค่ะเชิญข้างบนเนาะน้องหลวงเนาะ
ใช้สถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ หลังคามุง โดยไม้เป็นไม้สักในท้องถิ่นนะครับอาคารหลังนี้เรียนแบบชิ้นครับที่เป็นของเก่านะครับดังนั้นแล้วก็ ขอให้อนุญาตเปิดประตู โดยอาวุธที่อยู่รายล้อมโดยชุดหน้านี้จะเป็นชุดเด่นที่นำมาจัดแสดงเพราะว่าเป็นอาวุธหลักง้าวสามง่ามและหอกอยู่บนฝาผนังแต่ในภาพจะมีฉัตรเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคู่ตามอิสริยยศ สลีกันใช้เป็นดาบสองคม ลักษณะมีเอวที่ข้อและปลายใบกว้าง แล้วก็ด้ามแก้วก็คือตรงกลางนี่ครับ จะเป็นแก้วเนื้อดีนี้นะครับ ขุดพบที่บริเวณวัดพระธาตุแหลมลี่ เป็นดาบศิลปะไทยใหญ่ปลายมนหรือบางท้องที่เรียกว่าปลายวาด อย่างเช่นดาบเชลยเล่มยาวนี้พบที่แม่น้ำน่านในแขวงเมืองพิษณุโลก ผีเมืองหิ้งผีครู แต่มีหลายหลังที่ ลูกหลานเก็บรักษา เป็นดาบประเภทดาบพลเรือนครับพวกนี้พระสู้กับพระนางจามเทวี พระนางจามเทวีท้าว่าถ้าขุนหลวงวิลังคะพุ่งสะเน่าถึงเมืองลำพูนจะยอมเป็น ชายา ก็นี่คือสะเน่าจากบ้านรั้วที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้องไม่ชิดรอยตะเข็บ ตรงนี้เรียกว่ารอยตะเข็บครับไม่ชิดกัน แล้วมีด้ามสั้นทำด้วยหลักฐานของล้านนาที่เขียนว่า นำหอกกับสะเน่าขึ้นหลังม้าหรือใส่ปืนแล้วยิง ก็มีเป็นอาวุธพุ่งซัดที่มีประสิทธิภาพสูงครับ โดยชาวลัวะในเขตเชียงใหม่สายใต้จะต้องตีส่งเจ้าหลวงเชียงใหม่เป็นบรรณาการทุกปีครับสะเน่า ส่วนในเมืองรองเราก็มีชาวลัวะอยู่เหมือนกัน แต่ว่านี้เป็น ชิ้นเอกก็คือหอกของเล่ม แล้วก็อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงเทพหรือวังหน้าเก่าคู่หนึ่ง ส่งไปเป็นบรรณาการในรัชกาลที่ 5 แล้วก็หลักฐานที่จิตรกรรมเวียงต้าก็ปรากฏภาพหอกแบบนี้อยู่ เรียกว่าหอกสงครามครับ จะเป็นหอกประเภทระดับเกียรติยศ คอทำด้วยเงิน ปางเมืองรอง ส่วนเล่มนี้เป็นดาบเหล็กปิว ของหมื่นชมพล ต้นตระกูลจันใส ที่
นะครับ บ้านปอพานนะครับ เอ้ยหวานนะครับ เป็นบ้าน
ตีจากสีผมนะครับเนาะครับเป็นหัวหน้าสำนักปลัดอบตบ่อเหล็กลองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายกนะครับ มาดูแลกับคณะกลุ่มทัวร์บ้านเฮานะครับเนาะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ขอเป็นเก่งเจ้า
561 คือบริเวณนี้ครับ เป็นเตาถลุงรุ่นหลังก็คือ ประมาณ 250 ปีเป็นต้นมา โดยยิงค่าอายุจากและแต่วัน ออก3ค่ำเดือน3เหนือ หรือประมาณเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ กลางเดือนจะกินไปถึงเดือนมิถุนายนอยู่ที่เวลาของปฏิทินล้านนาโบราณ โดยการปีนี้ก็จะเป็นไก่ใช่ไหมครับ
อันนี้มีทั้งหมดกี่เตาคะเนี่ย
ที่ขุดบริเวณนี้มี
กี่เตาเนี่ย
หลัง ต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่าก่อนที่มีการขุดค้นก็คือต้องขุดค้นตลอดต้องขออนุญาตตลอด เพราะว่าได้เล่ากันอยู่เรื่อยๆ อย่างเช่นบางทีก็เห็นเป็นเมื่อก่อนเป็นป่าไผ่ครับตรงเตาถงนี้เป็นป่าไผ่ แล้วก็บริเวณประตูบ่อเหล็ก ก็คือบริเวณธงชัยพระหลวงท้ายบ้านนาตุ้ม จะต้องส่งปีละ 2,400 กิโลเพราะว่า ต้องรอกรมศิลปากรอนุมัติงบแล้วถึงจะก่อเตาจะใช้ผังเตาโบราณทุกอย่าง ใช้สูตรที่ใช้ในเฉพาะกิจคือก่อเตามาชั่วคราวเพื่อเร่งทำอะไรบางอย่าง เพื่อเอาเหล็กไปใช้ ถ้า
ทีวีนะครับท่านเสด็จมาลองขึ้นลำน้ำลำห้องนะครับเพราะนั้นแต่ตอนนั้นมาถึงตอนกลางคืนแล้วเรากำลังท่านก็เลยพักแรมบริเวณนี้นะครับแล้วก็นอนนี้นะครับเรามา เมื่อมีตัวนะครับแล้วท่านก็เลยจุดไฟนะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับก็เลยจุดไฟเพราะว่า
หรือตัด ให้ ตายหรือ ถ้าเกิดว่าจะต้องไปวัดคนเดินทางไปเรื่อยๆครับเป็นความเชื่อ แล้วต้นนี้มีจุดพิเศษก็คือ
ค่อยๆออกมาเลยครับได้ครับโอเค
ดีนะตัวเล็ก สาธุขอให้อายุยืนเป็นหมื่นปี
เลย โอเคครับก็ค่อยๆโอเคหันมาก็โอเคครับ โอเคครับหนึ่งสอง โอเคครับระวังหัวนะได้ครับ
เป็นกูใบกันแถมตรงนี้
ครับบริเวณตลาดสดบ้านเฮาบริเวณตลาดสดบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสายตา